สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับแหนแดงและวิธีการปลูกในกะละมังกันนะคะ แหนแดงนี่ก็เป็นพืชนะคะ เป็นพืชน้ำเล็กๆ ตระกูลเฟิร์นลอยน้ำ เจริญเติบโตบนผิวน้ำแล้วก็ บริเวณที่มีน้ำขังเขตร้อนอบอุ่นทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะคุณสมบัติก็คือมีธาตุไนโตรเจนสูง อีกทั้งมีโปรตีนไม่น้อยกว่า 30% นะคะ แหนแดงเป็นพืชน้ำขนาดเล็ก แล้วก็ปัจจุบันก็นิยมปลูกในนาข้าวเป็นอาหารสัตว์ต่างๆนะคะ ได้มากมาย วันนี้ Tangmo ก็จะ มาปลูกกันค่ะ องค์ประกอบของแหนแดงก็มีธาตุอาหารมากมายนะคะ แร่ธาตุที่สำคัญก็ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แล้วก็เหล็ก ต่างๆนะคะ เป็นประโยชน์ในการที่จะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะคะ เป็นทรัพยากรที่ใช้ไม่หมดไม่สิ้น ปัจจุบันก็เป็นพืชสดที่นิยมปลูกในนาข้าวทดแทนปุ๋ยเคมีไนโตรเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันดีกว่าค่ะ วิธีการปลูกก็คือเราก็นำดินนะคะกะละมังนี่ไม่เจาะรูนะคะ มีขนาดใหญ่นิดนึง แล้วก็ดินที่ใช้ก็เป็นดินที่สำหรับปลูกบัวนะคะ แต่เราใส่แค่รองก้น กะละมังนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่ถึงเต็มกะละมัง หลังจากนั้นเราก็จะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป ดินนี่เป็นดินที่เราตากแดดแล้วนะคะ เป็นดินเกี่ยวกับที่เราปลูกบัว หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำไปแบบนี้ค่ะ เติมน้ำทีแรกเราก็ไม่ต้องลึกมากนะคะ เพื่อที่จะให้แหนแดงของเรานะคะเกาะ พอรากจุ่มๆน้ำกับดินจะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ เมื่อเราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำแหนแดง แหนแดงนี่เราก็ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งกะละมังเราก็ปลูกประมาณ1กำมือนะคะลอยน้ำลงไป เราก็สามารถสำหรับไว้เพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็ ปลูกเกี่ยวกับการค้าก็ได้ค่ะ ต้นที่เรามาทำพันธุ์นะคะ ต้องไม่เป็นสีแดงนะคะ พอสีแดงเขาจะแก่แล้วก็จะเอาต้นประมาณแค่นี้ ส่วนวิธีการปลูกต้นไหนหงายท้องนะคะ เราก็จะมือจิ้ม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 แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้รากของเขาไปจุ่มไปในน้ำ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกแหนแดงในกระมัง หลังจากนั้นเราก็ไม่หนาแน่นมาก ให้มีช่องโหว่แบบนี้เมื่อเขาเจริญเติบโต เราก็จะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ เราก็สามารถปลูกในรองซีเมนต์นะคะ ในรังโฟม ในกะละมังต่างๆ เป็นการขยายพันธุ์ที่มีไว้ในบ้านสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อเรามีปริมาณมากและแหนแดงของเราแก่แล้วก็ไปตากแดดนะคะนำมาผสมดินปลูกต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้เรางามได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ